ละครเรื่อง ซินเดอเรลล่าจอมพลัง เฮ้ย ตอนนี้ต้องมาย้ายที่บ้านป้าเลี้ยงกับลุงเลี้ยงอ่ะ ไม่อยากมาเลยอ่ะ เพราะว่าพ่อกับแม่ของซินเดอเรลล่านะเสียชีวิต เฮ้ย ต้องไปทำงานเหรอเนี่ย เก็บไม้กวาดเข้าบ้านดีกว่า อ้าว ถึงแล้วเหรอซินเดอเรลล่า ใช่ใช่ถึงแล้วเหรอ ค่ะ อ้าว ป้ากำลังจะช่วยแรงงานพอดีเลย ช่วยไปกวาดห้องโถงหน่อยได้ไหม ไม่เอาค่ะ หนูไม่อยากทำ หนูจะมาแค่อยู่อาศัยเท่านั้นเอง ไม่มีทาง ถ้าเกิดไม่ทำเนี่ย เดี๋ยวลุงจะยิงเลยนะ หนูทำก็ได้ค่ะ เฮ้ย ทำไมเนี่ย ป้ากับลุงใจร้ายขนาดนี้ ต้องมาทำความสะอาดห้องโถงด้านล่างอีก ทำความสะอาดก็ได้ หลังจากนั้นซินเดอเรลล่าก็ได้กวาดบ้าน ทำอะไรนู่นนี่บ้านที่เกี่ยวกับงานบ้านที่คุณป้าและคุณลุงสั่ง แต่เขาดันไปเห็นหีบสมบัติ ซึ่งเขาเป็นคนอยากรู้อยากเห็น จึงแอบไปเปิดดู เฮ้ยแอบไปเปิดดูดีกว่า ว่าข้างในจะมีอะไร ซินเดอเรลล่า คะ คิดว่าจะเปิดกล่องสมบัติของป้าได้เหรอ ได้สิ แน่จริงก็มาสู้เลย ได้เลย นี่แน่ โอ๊ยเจ็บจังเลย ยอมแล้วสินะทำไมป้าใจร้ายอย่างนี้ หนูยอมก็ได้ หลังจากที่สุดซินเดอเรลล่าทำงานที่นั่นเป็นเวลา1 ปี เขารู้สึก คิดถึงพ่อแม่ที่เสียไป เขาจึง พยายามแอบเปิดหีบสมบัติให้ได้ ฮ่าป้าไม่เห็นแล้ว ป้าไปต่างจังหวัด แล้วก็ลุงแอบเปิดหีบดีกว่า ว้าว เพชรทองเยอะจังเลย ลองถือขึ้นมาดูดีกว่า เฮ้ย รู้สึกมีพลังขึ้นมา ไปสู้กับคุณป้าใจร้ายดีกว่า หลังจากที่คุณป้ากลับมาจากต่างจังหวัด นี่หนูไปเปิดหีบสมบัติได้แล้วนะ รู้หรือเปล่า ฮะ เปิดได้ไง หนูมีพลังวิเศษเยอะเลยนะ นี่แน่ เอ้ย ฮ่าฮ่าหนูไม่อยากอยู่กับป้าแล้ว หนูจะกลับไปบ้านเกิดหนู และหนูจะใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ใช้ก็ใช้ไปเลย ป้าก็ไม่อยากมี หลานอะไรอย่างนี้ล่ะ หลังจากวันนั้นเขา ก็ได้ออกเดินทางไปที่บ้านเกิดของซินเดอเรลล่า พร้อมหยิบสมบัติเพื่อไปถวายให้กับพ่อแม่ที่เสียไป พี่ น้องกลับมาแล้ว พี่น้องคิดถึงพี่จังเลย น้องกลับมาแล้วคิดถึงจังเลย โปรดติดตามชมตอนต่อไป